สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะเรามีสูตรล่างมาแบ่งปันกันนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ <coughs> เริ่มเลยนะคะ 9 บวก 2 บวก 2 9 บวก 2 เท่ากับ 11 11 บวก 2 เท่ากับ 13 แล้วก็ใส่ 3 นะคะ 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวกอีก 2 เป็น 6 เราได้เลขล่างนะคะก็คือ 3 4 และ 6 เลขที่ออกก็คือ 2 3 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 3 ล่าง มาหลักหน่วยนะคะ 0 บวก 7 และบวก 7 0 บวก 7 เท่ากับ 7 7 บวก 7 เท่ากับ 14 แล้วก็ใส่ 4 นะคะ 4 บวกอีก 1 เป็น 5 5 บวกอีก 2 เป็น 7 เราได้เลขล่างนะคะก็คือ 4 5 และ 7 เลขที่ออกก็คือ 7 9 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ <coughs> 7 ล่าง มาหลัก 10 นะคะ 1 บวก 4 บวก 4 เท่ากับ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 5 บวก 4 เท่ากับ 9 แล้วก็ใส่ 9 นะคะ 9 บวกอีก 1 เป็น 10 แล้วก็ใส่ 0 0 บวกอีก 2 เป็น 2 เราได้เลขล่างนะคะก็คือ 9 0 และ 2 เลขที่ออกก็คือ 9 0 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 9 มาหลัก 10 ล่างนะคะ 0 มาหลักหน่วยล่างนะคะ 0บวก9บวก9เท่ากับ0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก2เป็น11แล้วก็ใส่1นะคะ เราได้เลขล่างนะคะคือ8 9และ1เลขที่ออกก็คือ8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8มาหลัก10ล่างนะคะ <coughs> ต่อนะคะ ทานโทษนะคะ5บวก1บวก1 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก2เป็น10แล้วก็ใส่0นะคะ เราได้เลขล่างนะคะคือ7 8และ0เลขที่ออกก็คือ3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8มาหลักหน่วยล่างนะคะ3บวก3บวก3เท่ากับ3บวก3เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก2เป็น2เราได้เลขล่างนะคะคือ9 0และ2เลขที่ออกก็คือ9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มาหลัก10นะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64 <coughs> เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ0บวก0บวก0เท่ากับ 0บวก0เท่ากับ0 0บวก0ก็เท่ากับ0แล้วก็ใส่0นะคะ0 <coughs> บวกอีก1เป็น1 1บวกอีก2เป็น3เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขล่างแบ่งปันนะคะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ0 1และ3เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64สำหรับสูตรนี้นะคะสูตรล่างแบ่งปันนะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะได้คำนวณไว้ให้ตั้งแต่งวดวันที่16ตุลาที่ผ่านมา งวดวันที่16ตุลานะคะเราให้ไว้คือ7 8และ0เข้ามา38นะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 64และตัวเลขที่ได้ไว้ก็คือ9 0และ2เขามา95เมื่อเขายังเดินดีอยู่นะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนพ.ศ. 64นะคะ เรามาดูกันว่าเขาเดินไปกี่งวดแล้วนะคะสูตรนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาเดินกี่งวดแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินมาแล้ว10งวดนะคะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะจะเป็นงวดที่11เขาจะสามารถเดินต่อได้หรือไม่นะคะขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ <coughs> สำหรับท่านผู้ใดนะคะที่ยังไม่ได้สูตรนี้นะคะจะจดสูตรหรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ จะจดสูตรจดได้เลยนะคะ ค่ะ สูตรของเรานะคะ เราจะใช้หลักแสน บวกด้วยหลักร้อยบน และบวกด้วยหลักร้อยบนอีกหนึ่งครั้งเท่ากับ x ตัวที่ 1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 แล้วบวกอีก 2 เท่ากับ x ตัวที่ 3 นี่คือที่มาของสูตรนะคะ และท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะ ท่านก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ